หลังต้องตัดผมสั้นเกรียนรับบทเด่นในฮอร์โมนซีรีส์ขวัญใจวัยรุ่นที่เพิ่งจะปิดฉากซีซั่น 2 ไปได้ไม่นาน ล่าสุดต่อธนภพลีรัตนขจร เตรียมเปลี่ยนตัวเองจากที่ตัด skinhead มาเริ่มไว้ผมยาวขึ้น เพื่อเตรียมรับละครเรื่องใหม่ พร้อมกันนี้ต่อธนภพยังได้เปิดใจเรื่องแฟนสาวมีนด้วยว่าความสัมพันธ์ยังคงเหมือนเดิม และตอนนี้มีนก็กลับมาเรียนที่เมืองไทยแล้วด้วยค่ะ
เคลียร์แล้วเพื่อละคร
ใช่ครับ ก็เพื่อละครช่อง3ครับผมแล้วก็
อ๋อพูดชัดเลย
รวมถึง
ค่ะ
Club Friday The Series ด้วยที่จริง ๆ แล้วผมว่ามันมาจากที่ตอนนี้พี่ยงเริ่มรู้สึกว่าอยากจะให้เปลี่ยนลุคแล้วไหนๆก็ เราจบฮอร์โมนก็คือหมดลุคไผ่เราก็อาจจะพักไปไว้ผมยาวบ้าง แล้วจะยังไงก็อาจจะค่อยว่ากันต่ออะไรอย่างนี้ครับ
เราพอ เราพอใจกับลุคนี้ไหม
ดีนะครับ
ตัวเราเองอ่ะ
ส่วนใหญ่ คือไม่ค่อยมีความพอใจส่วนตัวครับเพราะว่าจริงๆแล้วจะแอบฟังจาก feedback แล้วก็เก็บมามากกว่า จริง ๆ แล้วสิ่งที่ไม่ชินตอนนี้ฮะคือการต้องเซ็ตผมอะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะแบบว่าไม่เคยมานั่งต้องโดนไดร์ดึงอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยฮะอาจจะดูโตขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ อาจจะหน้าหวานขึ้นกลับไปยุคตอนแรกที่ แฟนๆที่ติดตามต่อตอนก่อนฮอร์โมนจะเปิดกล้องอะฮะเขาจะเคยเห็นลุคผมยาวมาก ปัดเป๋อะไรอย่างงี้เลยฮะ
แล้วจะกลับไปไว้ผมขนาดยาว
ก็ตอนนี้ยังเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะดูรอดูผู้ใหญ่ด้วยครับว่าประมาณไหนถึงดี เพราะว่าจริงๆผมไม่ค่อย fix เรื่องผมเท่าไหร่ฮะตัดยังไงก็ได้ฮะเข้าใจคนที่บอกว่า ติดภาพในภาพ skinhead อยู่ เพราะว่า มันอยู่กันมานานจริงๆอะฮะ2 ปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วว่าอยู่ดีๆแบบโผล่มาก็มีผมแล้วอะไรเงี้ยฮะ
ความรักบ้าง
ครับ
กับสาวคนนั้นยังคุยกันอยู่ไหมคะที่เป็นแฟน
อ๋อ ก็คุยกันปกติครับผมก็ความสัมพันธ์เหมือนเดิมครับ
แฟนนี่คือยังอยู่ต่างประเทศอยู่เปล่ากลับมา
อ๋อกลับมาเรียนที่ไทยปกติแล้วฮะพอดีช่วงสอบแบบปี3แล้วฮะใครที่เข้าใจอารมณ์มหาลัยจะเข้าใจผมดี
อ่า
หนักมาก
แต่เราก็ยังติดต่อกันยังคุยกันเป็นแฟนปกติ
ติดต่อปกติครับ ใช่
ยังใช้คำว่าแฟนอยู่เนาะ
ครับ เรื่องงานมันจะเป็นโซนที่เข้าใจกันอยู่แล้วครับ แต่ว่าเรื่องเรียนน่ะ มันอาจจะไม่ต้องใช้ความเข้าใจ เพราะว่า ถ้ามันเข้าสู่โหมดช่วงสอบปั๊บอะฮะเด็กมหาลัยตอนนี้แบบพอปรับระบบให้เข้ากับอาเซียนได้อะทุกคนจะสอบเท่ากันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะ ง่ายหน่อย
นอกจากนี้นักแสดงหนุ่มยังเผยเรื่องความรักอีกว่าตนกับมีนคบหากันมาได้ 4 ปีกว่าแล้ว ส่วนแฟนสาวคนนี้เป็นคนที่ใช่แล้วหรือยัง ต่อธนภพเผยว่าตนเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันมากกว่า อยากทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดก่อน ส่วนอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันค่ะ